สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK Breaker Gamer กับเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาไขข้อข้องใจกันครับ ว่าอาชีพ Ranger สาย ADL นั้น สามารถที่จะเล่นควบคู่กับสาย Wolf ได้หรือไม่ มาหาคำตอบไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สนับสนุนคลิปวิดีโอนี้โดยร้านเติมเกม จูปิโกช็อปครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิป Ranger มาก่อนเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าในช่วงของการเปลี่ยน High Class มาเป็นคลาสสามนั่นก็คือ Ranger เราก็จะได้แต้ม Up Skill มาอีกเป็นจำนวน สี่สิบ แต้มด้วยกัน ซึ่งหากใครที่อยากจะเล่นสาย ADL ต่อนะครับ ก็จะมีสกิลในช่วงของการเป็น Ranger ที่สามารถใช้ร่วมกันได้เป็นอย่างดีเนี่ยสองสกิลด้วยกันสำหรับสกิลแรกนะครับนั่นก็คือ Power of the Breed โดยสำหรับสกิลนี้นะครับจะทำหน้าที่เป็นทั้ง Passive Skill แล้วก็ Active Skill ซึ่งความสามารถคร่าวๆนะครับก็คือจะเป็นการเก็บ stack เพื่อทำให้การสร้างความเสียหายนั้นเป็นไปได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนอีกหนึ่งสกิลอย่าง Aim the Target นั้นก็สามารถใช้งานร่วมกันกับสาย ADL ได้เป็นอย่างดีเพราะช่วยทำให้การโจมตีปกตินั้นรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยหลังจากที่เราทำการอัพทั้งสองสกิลนี้แล้วนะครับเราจะมีแต้มในการอัพสกิลเหลือเนี่ยอีกตั้ง ยี่สิบ แต้มกันเลยทีเดียว ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยหากใครไม่อยากเล่นสายสกิลก็อาจจะเปลี่ยนจากการอัพ Super Snapping กับ Blast Shoot มาเป็นการอัพ Summon Rock หรือว่าสกิลที่จะใช้อัญเชิญหมาป่าออกมาช่วยเราทำการโจมตีได้ โดยสำหรับหมาป่าที่เราจะทำการอัญเชิญออกมานี้ ก็จะมี Attribute เหมือนกันกับตัวละครหลักของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพลังโจมตี แล้วก็พลังป้องกัน เว้นแต่ในส่วนของ เอ เอส พี ดี หรือว่าความเร็วในการโจมตีที่จะถูก fix ไว้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในเรื่องของการสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกตินั้น หมาป่าที่เราทำการอัญเชิญออกมานี้ ก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับในขณะที่เราทำการอัญเชิญหมาป่าออกมา ตัวละครหลักของเราก็ยังจะถูก boost damage ขึ้นไปได้อีกด้วยเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ ต่อมาครับเราก็จะอัพ Passive Skill Scavenging Instinct โดยสำหรับ Passive Skill นี้นะครับจะทำให้หมาป่าที่เราทำการอัญเชิญออกมาเนี่ยอยู่ได้นานเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะว่าในทุกครั้งที่หมาป่าเนี่ยทำการจัดการศัตรูได้ ก็จะทำการ regen เลือดให้กับตัวมันเอง อีกทั้งนะครับก็ยังสามารถที่จะเก็บ stack เพื่อ boost damage ให้กับตัวมันเองได้อีกด้วย แต่ว่า stack เหล่านั้นนะครับจะหายไปทันทีหากหมาป่าที่เราทำการอัญเชิญออกมาเนี่ยตายไป ส่วนอีกหนึ่งสกิลนะครับที่น่าอัพไม่แพ้กันนั่นก็คือ Wolf Taming Technique โดยสำหรับสกิลนี้เนี่ยหากใครที่เล่นสายหมาป่าเลยนะครับมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะเริ่มสร้างความเสียหาย แต่ว่าสำหรับสาย ADL นั้นสกิลนี้จะเป็นสกิลที่สามารถพลิกแพลงใช้ได้สองสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการเอาไว้ใช้วิ่งไล่จัดการศัตรู หรือว่าจะเอาไว้ใช้วิ่งหลบหนีศัตรูเนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน พอหลังจากที่เราทำการกดสกิลนี้และขึ้นขี่หมาป่านะครับเราก็จะมีความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สามสิ สิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งพลังชีวิตของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงพลังป้องกันเนี่ยก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยเป็นจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกหนึ่ง skill อย่าง Wolf Ride เนี่ยจะอัพหรือไม่อัพมาก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าหากการขี่ม้าป่านั้นอาจจะทำให้เรายังไม่สามารถหลบหนีศัตรูได้เร็วพอนะครับ จะอัพ skill นี้มาเพื่อใช้ในการ dash ก็อาจจะทำให้เรานั้นทิ้งระยะห่างจากศัตรูเนี่ยได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนแต้มที่เหลือนะครับ หากใครอยากเพิ่มประสิทธิภาพให้กับสาย ADL เนี่ย ส่วนตัวผมรู้สึกว่าย้อนกลับมาที่ Class Sniper และทำการอัพ Passive Skill Refine Double Strafing เพื่อเสริมความสามารถให้กับ Skill Double Strafe ก็ดูเป็นไอเดียที่น่าสนใจดีนะครับ เอาละครับทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมา test damage กันดูนะครับ เริ่มต้นกันที่ตัวละครหลักกันก่อนเลยกับการโจมตีปกติ ที่จะสร้างความเสียหายเป็นจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ต่อฮิตโดยตัวเลขที่ออกมานะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน จนถึง ห้าหมื่นหนึ่งพัน ครับ ต่อมาครับเราจะมา test damage ของ Falcon หรือว่านก ซึ่งในส่วนนี้นะครับจะไม่ได้มีการอ้างอิง Attribute เหมือนกันกับตัวละครหลัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จริง แต่ว่าก็จะมีการหยิบเอา Attribute บางอย่างนะครับมาใช้คำนวณเพื่อสร้างความเสียหาย โดย damage ที่ทำได้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น ด้วยกันครับ สุดท้ายเลยกับการอัญเชิญหมาป่าออกมาทำการโจมตีศัตรูนะครับ โดยตัวหมาป่าเนี่ยก็จะมี Attribute เหมือนกันกับตัวละครหลักของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพียงแต่ว่าการสร้างความเสียหายในแต่ละครั้งนั้นก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็จะถูก fix ความเร็วในการโจมตีไว้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ดังนั้นนะครับถึงแม้ว่าจะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงกว่าการโจมตีปกติของตัวละครหลัก แต่ว่าก็จะช้ากว่าพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับเดิมในตอนที่เราเป็น sniper นั้นตอนเราสาย ADL เนี่ยเราจะเน้นให้ตัวละครหลักสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติที่รวดเร็ว และ Auto Catch Falcon หรือว่านกนะครับออกไปทำการโจมตีศัตรูอย่างต่อเนื่อง แต่พอเราทำการอัปเกรดมาเป็น Ranger แล้วนะครับเราก็จะทำการอัญเชิญหมาป่าออกมาช่วยโจมตีด้วยอีกแรงหนึ่ง ซึ่งข้อดีเนี่ยก็คือ damage นั้นจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าตัวหมาป่าเองเนี่ยก็สร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงไม่แพ้กับตัวละครหลัก เพราะว่ามี Attribute ที่เหมือนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งนะครับตัวหมาป่าเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการ boost damage ให้กับตัวละครหลักของเราได้อีกด้วยเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากเทียบกับนกหรือว่า Falcon แล้วก็มีลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันอยู่พอสมควรครับ อย่างแรกเลยก็คือนกหรือว่า Falcon เนี่ยจะอยู่กับเราตลอดเวลาโดยไม่ต้องทำการอัญเชิญออกมา แต่ว่าหมาป่านั้นจำเป็นที่จะต้องกดใช้ skill ในการอัญเชิญ ซึ่งหากในบางจังหวะเวลาอย่างเช่นตอนล่าบอสหรือว่าตอนสู้กับผู้เล่นด้วยกัน แล้วหมาป่าเกิดตายขึ้นมาเนี่ยเราก็อาจจะเสียจังหวะในการสร้างความเสียหาย เพราะจะต้องทำการหยุดโจมตีเพื่ออัญเชิญหมาป่าออกมาเป็นพักๆ แต่หากเรานะครับสามารถบิ้วตัวละครหลักจนส่งผลทำให้หมาป่านั้นยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ปัญหาในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็อาจจะหมดไป เรื่องต่อมานะครับก็คือหมาป่าที่เราทำการอัญเชิญออกมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเน้นสร้างความเสียหายระยะประชิด แต่ด้วยความที่ไม่มี provoke หรือว่าความสามารถในการมอบ Hatred ให้กับศัตรูจึงไม่สามารถที่จะยืนรับ damage จาก monster หรือว่าบอสแทนเราได้ เพราะสุดท้ายแล้วนะครับด้วยความที่ตัวละครหลักของเราเนี่ยเป็น Ranger สาย ADL ก็จะสามารถสร้างค่า Hatred ได้เร็วกว่าหมาป่า จึงทำให้ในท้ายที่สุดแล้ว monster แล้วก็บอสเนี่ยก็จะหันมาโจมตีตัวละครหลักของเราก่อนอยู่ดี ดังนั้นหากใครที่มีแผนว่าจะทำการอัญเชิญหมาป่าออกมายืนรับ damage แทนเราเนี่ยในส่วนของตรงนี้เนี่ยให้เลิกคิดไปได้เลยนะครับ สุดท้ายเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่ผมเจอในระหว่างใช้งานจริง นั่นก็คือเวลาที่เราฟาร์มอยู่นั้น หากศัตรูนะครับยืนอยู่ไกลมากๆ เวลาที่เราทำการเปลี่ยนเป้าหมายเนี่ย หากเป็น Falcon นะครับ ก็จะทำการพุ่งไปโจมตีศัตรูตัวนั้นอย่างรวดเร็ว ก็จะผิดจากหมาป่านะครับที่จะค่อยๆวิ่งไปทำการโจมตีศัตรู ซึ่งในบางครั้งนะครับศัตรูตัวนั้นเนี่ยก็อาจจะตายไปแล้ว จึงทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยหมาป่าก็ไม่สามารถที่จะไปสร้างความเสียหายได้ทันเวลานั่นเอง ซึ่งจากสถานการณ์ตรงนี้นะครับจึงทำให้ผมสรุปได้ว่าหมาป่ากับการเล่นควบคู่กับสาย ADL นั้น อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในทุกคอนเทนต์ซะทีเดียว หลักๆเนี่ยก็อาจจะเหมาะสำหรับสายที่ต้องยืนสู้กับศัตรูตัวนั้นๆ ในช่วงระยะเวลานานๆ อย่างเช่นการล่าบอส การลงโหมดต่างๆ ที่ต้องโจมตีบอสเป็นระยะเวลานานๆ แต่ว่าสำหรับโหมดที่เราจะต้องจบศัตรูอย่างรวดเร็ว อย่างเช่นการฟาร์ม หรือว่าการสู้กับผู้เล่นด้วยกันเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ครับ ดูมาจนถึงตรงนี้นะครับผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะไขข้อข้องใจกันได้แล้วว่า Ranger สาย ADL เนี่ยสามารถที่จะเล่นควบคู่กับหมาป่าได้หรือไม่นะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม mark breaker gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ